สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกขวัญพาทุกคนมาเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีที่ใช่ ณ วัดทิพวารีวิหารหรือวัดกัมโลยี่ ในซอยตรงข้ามดีโอสยามพลาซ่านั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะก็จะมีเหล่าเทพและเซียนมากมายนะคะ ตามประเพณีจีน ให้ทุกคนได้เลือกสักการะโดยเครื่องสักการะเริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ มีคำแนะนำอย่างดีและละเอียดเลยนะคะ ปักธูปที่กระถางทั้ง 3 เสร็จ เติมน้ำมันตะเกียงได้ตามอัธยาศัยใครชง บูชาเทียบแดงได้ในราคา 100 บาทนะคะ เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนับอายุตามจีนตามแนะนำและมาปัดชง 13 ครั้งได้ตามคำแนะนำที่หน้าองค์เทพเจ้ามังกรเขียวนะคะ ตอนนี้ลูกขวัญก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศด้านในนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้เสมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสมาสักการะด้วยกัน เพราะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยน่าจะมีคนค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรเลย ใครที่ยังไม่สะดวกไปก็ถือโอกาสขอพรด้วยกันในคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาณองค์พระประธานที่โถงด้านในนะคะ ก็จะมี พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และมีทั้งเทพและเหล่าเซียนอยู่ในโถงแห่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสักการะพระพุทธบาทและพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วด้านขวามือค่ะ ก็จะมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆนะคะ ซึ่งองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ซินแสและหมอดูหลายๆท่าน แนะนำให้เรามาสักการะบูชาในปีกระต่ายน้ำปีนี้นั่นเองค่ะ
深巷中，鸡鸣桑树巅。忽听无尘
เมื่อเราขอพรจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับพลังงานดีๆและความสุขสงบกันไปแล้วนะคะ เราก็จะเดินต่อไปที่ด้านซ้ายของโถงใหญ่แห่งนี้ค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายเลย ที่แนะนำว่าเพื่อนๆทุกคนพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
月柳映后烟，桃李落堂前。
สำหรับจุดแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อีกหนึ่งปางนะคะ และเหล่าเทพเหล่าเซียนต่างๆ ที่ให้ทุกคนมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์จำลองขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ และจุดนี้ค่ะ องค์เทพเจ้ามังกรเขียวองค์ใหญ่และเหล่าเทพเหล่าเซียนต่างๆนะคะทั้งคนที่เกิดปีชงและไม่เกิดปีชง สามารถมาขอพรและเสี่ยงเซียมซีหรือว่ากลับนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลและแนวทางกับชีวิตของตัวเองได้เช่นกันค่ะ จุดถัดมาค่ะ เหล่าเซียนทั้ง 8 หรือที่เราจะคุ้นเคยกันดีในนามของโป๊ยเซียนนะคะ กระดาษสีชมพูอ่อนๆที่แขวนไว้จะอธิบายให้เราได้รู้ค่ะว่าเซียนทั้ง 8 พระองค์เนี่ย แต่ละท่านอวยพรเราในเรื่องใดบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกบคาบเหรียญค่ะ ใครทำการค้าก็น่าจะรู้จักกันดีเลย สีดำก็คือพี่เต่ามังกรนั่นเองค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือเจ้าแม่ทับทิมค่ะ และจุดสุดท้ายในโถงแห่งนี้แต่ยังไม่ใช่ท้ายสุดนะคะ นั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณในแบบประเพณีจีนนะคะ และเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ที่คอยปกปักรักษาพวกเรานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะจุดสุดท้ายที่ลูกขวัญแนะนำเช่นกันค่ะ เป็นองค์พระสังกัจจายและเหล่าเทพเหล่าเซียนต่างๆนะคะ องค์ฮกลกซิ่ว ใครที่ทำมาค้าขายอยากได้ความมั่งคั่งสมบูรณ์ ก็สามารถมาถวายน้ำมันและขอพรณจุดนี้ได้ก่อนกลับบ้านเลยค่ะ รับสิริมงคลจนอิ่มใจแล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยการอิ่มท้องลูกขวัญ